ฮัลโหลทุกคนเราเห็น fuji แล้ว
fuji อยู่ข้างหลังเรา
ดูสิเห็นไหม
เห็นไหม หนาวมาก
ว้าว หนาวสุดๆ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป fuji คาวาคุจิโกะ
หนาวมาก ตอนนี้10 องศาเนี่ย นี่นะครับ คันนี้คือรถเรานะฮะ น่ารักไหม
น่ารัก ว้าว
ว้าวสวย
สวยมาก อันนั้นคือภูเขาไฟ fuji ทุกคนและอันนี้ก็คือราเมง เราออกมา survey กัน
เฮ้ย เดี๋ยวจะต้องมันต้องเลี้ยวซอยนี้
อ้าว ต้องเลี้ยวซอยนี้ ออกมาหาของกินอ่ะลืมคาดเข็มขัด เราได้มากินร้านนี้แบบไม่ต้องจองงงป่ะอยากร้องไห้อ่ะ แบกเป้เพื่อจะเดินไปหาที่กางเต็นท์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดกางเต็นท์กัน น่ากินมาก ดูหมูดิ วิวจากในเต็นท์